เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
ใครนะครับที่ชอบโตโยต้าโคราอัลติสนะครับผมมีมาแล้วนะครับผม2คันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยครับปีใหม่ไม่น้อยนะครับผมน่ารักน่าชังมากเลยครับ2คันนี้นะครับผมรถเนี่ยเป็นสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินนะครับสภาพผมบอกเลยว่าใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับนี่เห็นไหมเป็นตัว minor change นะครับผมไฟหน้าแบบหล่อแล้วนะครับมีไฟ LED ให้ครบเลยนะครับนะ2คันนี้นะครับผมเป็นรุ่นปีเดียวกันเลยเพื่อนๆนะคันแรกก่อนเลยครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับรถปี 2018 เลยนะครับผมเป็นรุ่น 1.6G นะครับ 1.6G นะครับย้ำอีกครั้งว่าคันนี้นะครับผมรถสวยไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นรถบ้านนะครับผมเรามีเล่มจริงเอกสารจริงพร้อมโอนทุกอย่างนะครับเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับลองชมกันเลยเพื่อนดูเดือเห็นไหม นี่ครับผม Toyota Corolla Altis นะครับผมไฟท้ายสวยๆเลยนะครับผมไฟท้ายเนี่ยเป็น Full LED แล้วนะ 1.6G นะครับผมรุ่นท็อปสุดแล้วของเครื่อง 1,600 ซีซีนะครับสวยมาก 2 คันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรุ่นปีเดียวกันนะครับต่างกันที่เลขไมล์ครับคันนี้นะครับผมเลขไมล์น้อยมากๆเพียงแค่ 80,000 กิโลไมล์แท้ 80,000 กิโลครับเข้ารายการล่ารถสวย เพราะว่าอะไรครับ1ไมล์น้อย2สวยจัดครับ3ประวัติครบ4เป็นรถมือเดียวครับ5รับประกันให้คุณ1ปีหรือว่า 10,000 กิโลตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรสวยขับโคตรดีนะครับราคาผมบอกเลยว่าก็ไม่แพงครับตัวนี้นะครับผมราคาออกห้างป้ายแดงเนี่ย 900,000 กว่านะ 900,000 กว่าสวยมาก แต่วันนี้นะครับผมพอเป็นมือ2เนี่ยราคาเนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะครับลองรับชมเลยมาคันนี้ครับราคานะครับผมเคยตั้งไว้ 418,000 บาทครับ 418,000 บาทนะครับผมรถปี 2018 เลยนะแต่วันนี้นะครับผมแลกกับเลขไมล์ 80,000 กิโลเราขายคุณเพียงแค่ 388,000 บาทครับ 388,000 บาทราคานี้ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเองครับใครสนใจนะครับผมต้องการจับจองครับโทรมาเลย 084 436 5393 นะครับผมหรือว่าแวะเข้ามาที่รถบ้านคุณชวลิตครับเราเปิดทำการทุกวัน 8:30 ปิด 6 โมงเย็นนะครับ29 34 31 12 เปิดทุกวันเลยนะครับนะนี่ เลขไมล์ครับส่องกันเลยไมล์แท้เพียงแค่ 86,000 กิโลรับประกันไมล์แท้ให้นะครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับผมเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับสภาพภายในบอกเลยว่าสวยกริบใหม่ป้ายแดงครับหน้าจอเดิมจากโรงงานเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับผมตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้สีเบจนะครับสภาพบอกเลยว่าตำหนิริ้วรอยคันนี้นะครับไม่มีเลยนะเห็นไหมเพื่อนสวยกริบเลย เบาะหน้าหลังนะครับผมสวยหมดเลยครับผมลองดูเลยนะเห็นไหมนี่ภายในก็กว้างขวางนั่งสบายครับผมตัวเนื้อเบาะสภาพบอกเลยว่าสวยกริบใหม่กริบพร้อมใช้งานครับกระจกไฟฟ้า4บานใช้งานได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆใครมองหารถเก๋งใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่าโตโยต้าอัลติน่าใช้มากนะนี่ครับ ตัวโครงสร้างเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับผมรูกลมแบนเรียบนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับรถเราทุกคันนะครับผมรับประกันโดยพี่ชวลิตครับรับประกันอะไรบ้างรับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้ 80,000 กิโลครับหากไปนะครับผมตรวจสอบเจอว่ารถเนี่ยมีการชนหนักมากอไมล์มาโอนไม่ได้นะครับ เรานะครับผมยินดีรับซื้อคืน 100% เลยนะครับผมเราออกใบรับประกันให้เป็นลายลักษณ์อักษรทุกคันเลยครับเพื่อนนะด้านท้ายครับดูกันเลยนี่เห็นไหมครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับผมเรามีให้ครบถ้วนเลยครับผมรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวเดิมหมดจากโรงงานครับยางอะไหล่สวยกริบไม่เคยได้ใช้เลยนะครับนะเครื่องมือแม่แรงครบถ้วนเลยครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยน่าใช้นะครับดูกันเลย เห็นไหมครับ น็อตยึดฝาโปรงด้านท้ายนะครับผมน็อตไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาเดิมๆจากโรงงานครับแล้วก็นี่ครับผมรอยซีลกาวเห็นไหมเพื่อนเดิมๆจากโรงงานป้ายแดงนะครับด้านท้ายนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาเลขก็สวยนะครับ3957ย้ำอีกครั้งว่าตัวนี้นะครับผมเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับผมรถปี 2018 เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเข้ารายการล่ารถสวยราคาวันนี้เราขายคุณเพียงแค่ 388,000 บาทครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเองครับตัวนี้นะครับผมถ้าคุณประวัติดีฟรีดาวไปเลยครับผ่อนได้นาน84งวดนะครับใครสนใจนะลองติดต่อเข้ามาได้ครับคันนี้สวยน่าใช้มากครับนะ ต่อมานะครับผมลองดูห้องเครื่องครับขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนั้นเพื่อนนะ พอดีวันนี้อยู่คนเดียวครับอาจจะช้านิดหน่อยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับผมใครสนใจนะครับจะซื้อจะขายรถมือสองนะครับแวะเข้ามาครับที่รถบ้านคุณชวลิตครับเราเปิดทำการทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆนะ 8:30 ปิด 6 โมงเย็นนะครับผม ปึ๊บมาเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับเครื่องยนต์เบนซินไม่เคยติดแก๊สคานหน้าเลขสีครับผมเดิมหมดจากโรงงานครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาแน่นอนเพื่อนนะ ซอกด้านในเห็นไหมครับผมน็อตไม่เคยแกะหรือว่าไขมาซุ้มหัวโช้คสวยๆเลย นี่ครับเห็นไหมครับ เครื่องยนต์นะครับผมทำงานเต็มสูบนะครับไม่มีการสั่นสะท้านนะครับนะซอกด้านในเห็นไหมครับชัดไหมเอ่ยนี่ซุ้มหัวโช้คเดิมๆครับแก้มด้านซ้ายขวาคานหน้าเลขสีเดิมหมดครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยน่าใช้นะครับนะ 388,000 บาทครับราคานี้ใครสนใจนะครับโทรมาจองเลยครับ 4365393 นะครับ ต่อมานะครับผมถ้าใครนะครับคิดว่า 388,000 บาทเนี่ยมันแพงไปนิดนึงนะครับผมมาคันนี้เลย ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Toyota Corolla Altis รถปี 2018 เลขไมล์คันนี้ครับ 140,000 กิโล เป็นรุ่น 1.6G เช่นเดียวกันนะครับ ราคาคันนี้นะครับเราขายคุณเพียงแค่ 368,000 บาทครับ 368,000 บาท ราคานี้นะครับผมฟรีดาวน์นะครับออกรถ0 บาทผ่อนนาน84 งวด ตัวนี้นะครับผมผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับ ย้ำเลยถ้าคุณมองหารถเก๋งใช้งานนะครับ ผมเชียร์เลย Toyota Corolla Altis นะครับผมดูแลรักษาง่ายนะครับผมอะไหล่หาง่ายนะครับ ศูนย์บริการเยอะที่สำคัญเลยสภาพรถเนี่ยใหม่เทียบเท่าป้ายแดงนะ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวปุ่ม push start แล้วนะครับผมไม่ใช่กุญแจไขนะ ภายในนะครับผมโอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยตัวนี้นะนี่คอนโซลนะครับเดิมๆจากโรงงานแอร์ manual เกียร์ออโต้ครับบันไดเบรกมือธรรมดานะครับ ตัวเบาะคันนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆเลยนะครับ สภาพนะครับผมบอกเลยว่าปิ๊งมากนิ้งหน่องมากนะครับเพื่อนๆนะ ใครอยากได้รถเก๋งไว้ใช้งานนะครับผมมาหาเราครับรถบ้านคุณชวลิตนอกจาก 2 คันนี้นะครับผมเรายังมีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า 200 คันนะครับ ลองรับชมเลยเห็นไหมครับ นี่ ของเรานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราเป็นโชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยนะครับ บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่เลยนะครับ ของเรานะครับไม่ต้องห่วงเลยมีรถให้เลือกมากกว่า 200 คันเลยนะครับเพื่อนนะ นี่ครับด้านท้ายครับดูกันเลยเห็นไหมครับ ตัวเบาะนะครับผมสภาพบอกเลยว่ากริบมากน่าใช้มากครับ ย้ำเลยนะครับผมของเราเนี่ยเป็นรถบ้านนะครับ ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ เรามีเล่มจริงเอกสารจริงสามารถโอนได้ทุกคันนะครับ ถ้าคุณซื้อไปนะครับผมโอนไม่ได้ชนหนักมา เอามาขายคืนเราได้ 100%นะครับผมเรากล้าออกใบประกันทุกคันเลย ไฟท้าย Full LED สวยกริบเห็นไหมครับ รุ่นโคราอัลติสนะครับเป็นรุ่น 1.6G นะครับ ย้ำเลยว่ารถนะครับเป็นเครื่องเบนซินไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ สภาพบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับนะ ซื้อไปนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมครับ คุณเอาขับไปเที่ยวได้เลยนะครับ ใครที่ซื้อไปนะครับ หรือว่าหารถใช้งานหลังปีใหม่นะครับโตโยต้าโคราอัลติสคันนี้มันน่าใช้มากๆเลย ประหยัดน้ำมันศูนย์บริการเยอะอะไหล่ไม่แพงนะครับ ที่สำคัญเนี่ยสภาพเนี่ยใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับ ใครสนใจนะครับผมลองแวะมาชมได้เลยนะครับ ก่อนซื้อนะครับผมคุณสามารถลองขับได้นะ ก่อนซื้อนะครับ คุณสามารถพาช่างมาตรวจสอบก่อนได้นะครับ ของเรานะครับผมจริงใจนะครับ ขายตามตรงๆนะครับ ไม่มีการหลอกกันนะ เห็นไหมครับ สภาพเบาะสวยกริบเลยนี่ครับ ขอแกะนิดนึงครับเอียนี่มานะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวโครงสร้างนะครับ ผมรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับ เดิมๆจากโรงงานครับ หน้าหลังข้างซ้ายขวานะครับ เดิมหมด เปิดให้ดูทุกบานเลยเพื่อนนะ ดูกันเลยนะ นี่ของเราโปร่งใสครับ ตรวจสอบได้เห็นไหมครับ นี่ สวยกริบเลยครับผม ย้ำเลยนะครับผม Toyota Corolla Altis นะครับผมคันนี้ปี 18 เป็นรุ่น 1.6G นะครับผมเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 140,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับ ราคา 368,000 บาทครับ ใครสนใจนะครับผมมองหารถเก๋งใช้งานนะครับ มาเลือกซื้อได้เลย คันนี้สวยน่าใช้นะครับ 368,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนยาว84งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% นะครับ ใครสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ และคันนี้นะครับผม 388,000 บาทครับ เลขไมล์คันนี้น้อยมากเพียงแค่ 80,000 กิโลรถปี 18 เช่นเดียวกันนะครับ เป็นรุ่น 1.6G นะครับ ย้ำอีกครั้งว่าคัน 2 คันนี้นะครับผมไม่ใช่แท็กซี่นะครับ เป็นรถบ้าน เรามีเล่มจริง เอกสารจริงสามารถตรวจสอบได้ครับ ใครสนใจนะครับผมสามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะเพื่อนนะ ดูเลยครับ สวยไหม ย้ำเลยนะครับว่าถ้าใครครับที่มองหารถมือสองใช้งานนะครับ ลองมาหาเรานะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีทุก segment เลย เก๋งกระบะ ตู้แวนรถครอบครัวนะครับ เรามีเลือกมากกว่า 200 คันนะครับ และถ้าใครนะครับที่ต้องการขายรถให้ได้ราคาดีนะครับ มาขายที่เราครับรถบ้านคุณชาวลิตรถผ่อนอยู่ก็สามารถขายได้นะครับ ถ้าคุณเนี่ยผ่อนอยู่แต่ว่าต้องการแบบว่าปลดภาระนะครับ มาขายให้เราครับ มั่นใจปลอดภัย 100%ครับ เพราะว่าเรานะครับ ถ้าซื้อคุณมาแล้วเนี่ยครับจะทำการปิดบัญชีให้ทันทีนะครับ ไม่มีการขายดาวหรือผ่อนต่อแน่นอนครับนะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยรับประกันโดยพี่ชวลิตไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนนะครับ ใครสนใจโทรมาเลยครับ 0844365393 0844365393 นะครับ หรือว่าขับมาหาแบ็คที่รถบ้านคุณชวลิตได้เลยครับผมย้ำอีกครั้งเปิด 8 โมงครึ่งปิด 6 โมงเย็นนะครับ ใครสนใจแวะเข้ามาครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ